เช้านี้แม่พามาดูสาวน้อยทองมีนะคะ ทองมีทองมาดน้อง เมื่อวานแม่พาน้องไป ให้หมอดูแผลให้แผลน้องแห้งดีแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยววันที่เดี๋ยววันอังคาร วันอังคารคุณหมอนัดตัดไหมค่ะ หนูหายดีแล้วใช่ไหมลูก ฮะ หนูหายดีแล้วใช่ไหม แม่กิ่งก็จะเอาน้องออกมาเล่นข้างนอกบ้างค่ะ ออกนอกกรงบ้างจะได้ไม่เครียด ผ่อนคลายนะลูกนะ ส่วนรุ่น ใหญ่รุ่นข้างนอกของเราก็ วุ่นวายเหมือนเดิมค่ะ วุ่นวายกันมากมาย ว่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ทองแท่งเดี๋ยวหนูก็ได้ทำลูก เดี๋ยวให้น้องหายก่อนนะ เดี๋ยวให้น้องหายแล้วทองแท้กับทองแท่งไปทำนะลูกนะ ของทองแท้กับทองแท่งก็น่าจะลายต่อไปค่ะ ก็เดี๋ยวให้เด็กๆสองสาวนี่ตัดไหมก่อน จะได้จะได้มีกรงใส่ เพราะว่า ถ้าเอาไปทำพร้อมกันมันกรงจะไม่พอใส่ แม่กิ่งก็เลยต้องสลับ สลับทีละสองค่ะ วันนี้ทอง วันนี้ทองแท้เกเรเหรอลูก ฮะ วันนี้เขาสู้ สู้กับแม่ทองเพิ่มค่ะวันนี้ อ่ะ พี่น้องเล่นกัน สองพี่น้องเขาเล่นกัน โซฟาแม่ก็เริ่มขาดกระจุยหมดแล้วลูก หืม โซฟาขาดกระจุยหมดแล้ว เอาพวกหนูไม่อยู่แล้ว ผ้าคลุมไว้ก็เอาไม่อยู่ค่ะ แต่ก็ปล่อยให้มันไปก็เดี๋ยวถึงวาระมันเต็มที่จริงๆก็ค่อยทิ้งไป กระโดดโลดเต้นกัน สาวน้อยของแม่ล่ะลูก หืม สาวน้อยทองมั่นเนี่ย แล้วกลุ่มนี้อะลูก กลุ่มนี้นั่งชุมนุมอะไรกัน ฮะ กลุ่มนี้นั่งนอนชุมนุมอะไรกันลูก เนี่ยค่ะ เด็กๆ เวลาไม่ซุกซนก็น่ารัก น่ารัก แต่เวลาซุกซนก็หมั่นเขี้ยวนะลูกนะ แต่เวลาซุกซนพวกหนูก็น่ารักนะคะ จะเรียบร้อยหรือซุกซนพวกหนูก็น่ารักค่ะ แม่แม่รักพวกหนูด้วยนะคะ นะลูกนะ เนี่ยค่ะ เด็กๆบ้านเรา ทองเพิ่มอย่าเกเรนะลูก ฮะ เดี๋ยวทองเพิ่มเกเรไม่มีที่อยู่นะลูก เพราะว่าบ้านเราเต็มแล้ว ข้างหลังก็อยู่ไม่ได้แล้วลูก ข้างหลังหนูก็ไม่ถูกกับพวกพี่ๆเขา